เรียนจากบริเวณวัดพันอ้น ไปยังที่ทำการแห่งใหม่ ณ เลขที่ 49 หมู่ที่ 5 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จนถึงปัจจุบัน คณะผู้บริหารวิทยาลัย นายวิสาร วัชรินทร์ ผู้อำนวยการ นายวิทยา โยนยิ่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวมนัสนันท์ อินสุ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ จำนวนบุคลากรวิทยาลัยในปัจจุบัน ผู้บริหาร 3 คน ข้าราชการครู 27 คน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี 1 คน พนักงานราชการสายการสอน 3 คน พนักงานราชการสายสนับสนุน 2 คน ลูกจ้างประจำสายการสอน 1 คน ลูกจ้างประจำสายสนับสนุน 2 คน ลูกจ้างชั่วคราวสายการสอน 6 คน จ้างเหมาบริการสายการสอน 6 คน ลูกจ้างชั่วคราวสายธุรการ 7 คน ลูกจ้างชั่วคราวเจ้าหน้าที่ศูนย์ DSS 2 คน จ้างเหมาบริการ 7 คน รวมทั้งหมด 67 คน วิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น 100
ขอบคุณมาก ๆ เลย